หลังจากที่เราถึงสถานีรถไฟหนองคายแล้วนะคะ แล้วก็เดินทางมาที่ศาลาแก้วกู่ค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีศิลปะประติมากรรมรูปปั้นต่างๆนะคะ ทั้งออกแนวเป็นเหมือนกึ่งพราหมณ์ฮินดู แล้วก็เป็นด้านความเชื่อต่างๆนะคะ ก็จะมีหลากหลายมากๆนะคะ อยู่ใน เทวาลัยแห่งนี้ ใช่ เพราะว่าเขาจะเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าเทวาลัยนะคะ
เอ้ย
ก็จะมีรูปปั้นพร้อมกับคำบรรยายอยู่ใต้ฐาน อะไรกันนี่น้องหมานะคะ ไกด์ผู้ติดตามของเรา ด้านในเนี่ยจะมีเยอะมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจอยากมาดูประติมากรรม ก็ มาที่วัด ศาลาแก้วกู่นี้ได้เลยนะคะแล้วก็ลืมบอกไปหนึ่งอย่างนะคะ เขาจะมีการเสียค่าเข้าด้วยนะคะ จะอยู่ที่คนไทยนะคะ ค่าเข้าคนละ 20 บาท ถ้าเป็นต่างชาติค่าเข้าคนละ 40 บาทค่ะ เราก็สามารถเข้ามาเดินชมศิลปะประติมากรรมรูปปั้นต่างๆ ภายในพื้นที่แห่งนี้ได้เลย นี่ค่ะ